สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา ปู่ไม่ให้ลูกลำบาก ไม่ต้องกลัวลูก สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับตัวลูก ความร่ำรวย ความรับทรัพย์รวยโชค ทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังใส่ตัวลูก ให้ลูกรวยเป็นมหาเศรษฐี รวยเลยรวย ต่อแต่นี้ไป ขอบารมีปู่นะครับ ขอให้ท่านพนมมือขึ้นก่อนครับ ขอบารมีปู่เสือปกปักคุ้มครองรักษา ท่องอธิษฐานจิตตามหมอซันนะครับ นะมัสสิตวาอิสีสีสีโลกานาทังนุตตลังอิสีพันนังสตาวันธรรมิตังอิสีสีสีเวสะ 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 สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะกัมมังปสิทธิเม ขอบารมีปู่เสือคุ้มครองสิทธิ์ ขอให้โอกาสดีๆเข้ามาสิ่งดีๆเข้ามาความร่ำรวยเข้ามา ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามานะครับขอบารมีปู่ นะครับผมจะได้สมหวังดังใจหมาย ปู่เสือท่านคอยปกปักคุ้มครองรักษา นะครับถ้าสิ่งต่างๆสิ่งไม่ดีอาถรรพ์ต่างๆได้ออกไปหมดไปสิ้นแล้วท่านก็ลองคิดดูแล้วกัน ว่าดวงชะตาจะเป็นยังไงก็แปลว่าไม่มีอะไรขัดขวางไง ท่านก็ดวงชะตาก็จะพุ่งรุ่งโรจน์ประสมเร็จรับทรัพย์รวยโชคเรามารับฟังสี่วันเกิดชะตาชีวิตจะร่ำรวยแต่หมอซันขออนุญาตไล่ นะครับทั้งเจ็ดวันเลยนะครับจะได้ดูเหตุการณ์ดวงชะตาและเปิดไพ่ย้ำดวงชะตากันนั่นเอง คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ชะตาเป็นอย่างไร นะครับ ชะตาสมหวังดังใจหมายปู่จะให้เองรวย นะครับ การได้รับความสนุกสนานความยินดีความพอใจความสนุกสบายมีความสุขดีมีความสุขความพึงพอใจทั้งทางด้านเรื่องร่างกายและจิตใจจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ปู่ให้เองแล้วเองจงรับไว้อย่ารับพลังลบ บอกได้เลยว่ารับพลังบวกสมหวังดังใจหมายเรามาย้ำดวงชะตานะครับผมท่านจะได้รับเงินทองมากมายมีความฝันที่เป็นจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถตำแหน่งหน้าที่การงานเลื่อนขั้นประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองตั้งแต่ต่อแนมนี้ไป มีความปรารถนาจะทำการงานนะครับงานแต่งงานคุณจะได้รับสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาคุณจะได้รับการอธิษฐานต่อดวงดาว ความปรารถนาของคุณจะเป็นจริงครับให้ท่านอธิษฐานอย่าลืมนะครับคนเกิดวันจันทร์อธิษฐานจิตขอบารมีปู่เสือคุ้มครองปกปักคุ้มครองรักษาหรือว่าจะหาขึ้นมาอาราธนาขึ้นคอก็ดีมาก มาดูคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารตกชะตา มีการขาดสมดุล มีความสับสนในตัวเองนะครับ แต่ยังไงอย่าไปกลัว ปู่จะให้เองรวย รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย เป็นคนที่มีความคิดปรารถนาจินตนาการ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในช่วงชะตาณเวลานี้ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ แต่ว่าใจเย็นๆก่อน นะครับผม ปู่ไม่ให้ลูกลำบากแน่นอน เพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมสวดคาถานะครับ กราบไหว้ขอบารมีปู่เสือเปิดคลิปหมอซันขึ้นมา ฟังคาถานี้ทุกวัน นะครับ ให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองชะตารับทรัพย์รวยโชค จะมีโอกาสเข้ามาให้ท่านปรับเปลี่ยนชะตาชีวิต ช่วงนี้ระวังเป็นคนที่มีอารมณ์ครอบงำความคิด เป็นคนที่หนีนะครับ ชอบหนีปัญหาต่างๆนะครับ อย่าไป นะครับ หนีอะไรต่างๆมากมาย ถ้ามีหนี้ให้รีบใช้หนี้ ถ้ามีการงานทำให้รีบทำงานก่อน เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองคุณอาจจะรู้สึก สับสนในการตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ตัวเลือกที่คุณจะเลือกนั้นมีมากมาย และไม่มีความหมายที่สมดุลทำให้ท่านไม่สมดุลเลย นะครับผม แต่ว่าสิ่งดีๆ ปู่จะให้เองรวย รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย มาดูคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธนะครับ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเข้ามามากมายนะครับผม แต่ขอข้ามข้อนี้ไป นะครับผม ยังไม่ใช่อยู่ในเกณฑ์ชะตา แต่ว่าท่านจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ในการเปิดกิจการการงานด้วยตัวท่านเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร นะครับผม แต่ว่ายังไงก็ขอบารมีปู่แหละครับ ดีอยู่แล้ว นะครับ ท่านจะมีความกระฉับกระเฉงในหน้าที่การงานประกอบธุรกิจการค้า มีโครงการใหม่ๆ มีการประสบความสำเร็จตั้งแต่แรกแรกต้นเลยนะ นะครับผม อย่างเช่นท่านจะลงทุนสิ่งสิ่งประการใด ท่านจะรวย ท่านต้องรวยเห็นตั้งแต่ต้นๆเลย ไม่ต้องมารวยตอนบั้นปลาย หรือว่ารวยตอนท้ายๆ อย่างนี้ไม่ใช่แล้ว นะครับผม ท่านจะรวยตั้งแต่ต้นๆ มีการวางแผนนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานตำแหน่ง ธุรกิจการงานจะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ส่งสินค้าทางท่าท่าเรือจะสมหวังนะครับ ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์เดินทางไกล นะครับ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย มาดูคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีอยู่ในเกณฑ์ชะตาปู่จะให้เองรวย บอกได้เลยว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีคล้ายกับคนเกิดวันอังคารนะครับ เป็นคนที่ขาดความจุดประสงค์ที่ มีความสับสนในตนเอง นะครับ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องตั้งใจนะครับ แรงปรารถนาตรงนี้แหละ ให้ขอบารมีปู่ ขอให้ลูกรวยด้วยเถิด ขอให้ลูกเป็นเศรษฐี ขอให้ลูกถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายถึงจะมีอะไรที่ไม่ชัดเจนขึ้นอยู่ภายในใจของท่าน แต่ท่านก็ ทำในสิ่งที่ท่านคิดว่าดีมากที่สุดแล้วท่านจะชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านเลือกชะตาให้ถูกนะครับเลือกครอบงำในชะตาชีวิตตัวเองให้ดีและจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองปู่จะให้เองรวยแต่เองต้องใจเย็นๆก่อนเพราะเองเป็นคนที่สับสนนะครับขาดความสมดุลหรือสับปดุลนะครับในสิ่งที่ท่านมีเพราะฉะนั้นไพ่ดวงดาวนะครับไพ่ดวงจันทร์นะครับจะมีความหมายเกี่ยวกับการหนีปัญหา ในการไม่กระจ่างกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ท่านสับสนนะครับแต่ยังไงปู่จะให้เองรวยนะครับเองอย่าจิตตกและสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายมาดูคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์นะครับบอกได้เลยว่าชะตาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความที่เรียกว่าความซ่อนเร้น ความหลบหลีกหลบซ่อนนะครับผมแต่ไม่ต้องกลัวปู่จะให้เองรวย นะครับผมเป็นคนที่มีความเชื่อ นะครับความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นคนที่รู้สึกว่า มันมีความเฉื่อยชานะเชื่อมั่นแต่ว่าเฉื่อยชารู้สึกว่ามันเงียบขรึมนะครับไม่ค่อยคิดอะไรบางอย่างให้วุ่นวายให้ยุ่งยากนะครับอยากทำอะไรก็ทำอยากกินอะไรก็กินอยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปนี่คือชะตาชีวิตของท่าน นะครับผมชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายเป็นคนที่ไม่พอใจในสิ่งที่ สิ่งใดๆนะครับผม ที่ไม่ช่อยแบบอยากอยู่กับคนตัวคนเดียวมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอยากเฉื่อยชานะครับไปเรื่อยๆแต่ว่าอยากจะนะครับเป็นช่วงเวลานะอยากจะไปท่องเที่ยวบ้างนะครับผมแต่ว่าจะใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ค่อยติดขัดไม่ค่อยอึดอัดอะไรมากมายนะครับมาดูคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ปู่จะให้เองรวย นะครับผมตกตำแหน่งอะไรมาดูกัน นะครับสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่านมีความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่แล้วนะครับผมแปลว่าท่านมีความพอใจแปลว่าท่านร่ำรวยอยู่แล้ว นะครับผมชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายอย่าลืมฟังคลิปปู่ นะครับผมนะครับอธิษฐานจิตทุกวันขอพรให้สมหวังดังใจหมาย นะครับดวงชะตาเป็นยังไงเป็นเจ้าของธุรกิจหรือธุรกิจเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตเลย นะครับความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินตำแหน่งทุกสิ่งทุกอย่างจะอำนวยความสะดวกให้แก่ท่านมันเกิดอะไรขึ้นเทวดาจะคอยหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับและปู่บริวารของปู่เนี่ยจะคอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านให้ท่านมีโชคมีลาภมีเงินทองมีวาสนาเข้ามาตลอดไม่ขาดมือ นะครับความเจริญรุ่งเรืองความพยายามในอดีตที่ท่านสร้างฝันเอาไว้ท่านจะสมหวังดังใจหมายไม่มี อะไรที่มาหยุดยั้งดวงชะตาของท่านได้และให้ท่านยับยั้งชั่งใจให้ดีและสิ่งดีๆจะบังเกิด นะครับผมคนเกิดวัน คนเกิดวันอาทิตย์ ดวงชะตาเป็นดวงชะตาที่จะต้องยึดมั่นเด็ดเดี่ยวความตั้งมั่นในตัวเองสูงมาก ท่านจะทำอะไรท่านต้องยึดมั่นในตัวเองมากๆมีการลุกขึ้นยืนต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามมีความพยายามที่จะอยู่บนจุดสูงสุด ขอบารมีปู่สิครับ ขอบารมีปู่ปกปักคุ้มครองรักษาปู่เสือ เมตตาปกปักคุ้มครองรักษามีความสำเร็จในการแข่งขัน จะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่มีความมั่นคง มีความได้เปรียบผู้อื่นมีความรู้สึกกล้าหาญ ไม่ท้อถอยต่อปัญหามีความแข็งแกร่งในการต่อสู้ความยากลำบาก การอยู่ในตำแหน่งที่สูงๆมากกว่าคนอื่นเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ ท่านทำอะไรท่านจะเหนือกว่าคนอื่นเขา เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงแต่เป็นคนที่ มีผลพลอยได้อะไรบางอย่างที่ทำให้ท่าน ด้านลบ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องระแวดระวัง ขอบารมีปู่เสือปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายท่านจะร่ำรวยมีเกณฑ์เดินทางไกลไปนำโชคนำลาภกลับมาสู่ครอบครัว นะครับจะรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ใครยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกครับยี่สิบบาทเท่านั้น นะครับช่องรายการพิเศษก็ห้าสิบบาทนะครับผมสวัสดีครับ